ครับมื้อนี้ก็ โจ้งพญาเงินครับผม มีตัวงามครับพี่น้องนะครับ ที่เขาให้แล้วนะครับ เบิดนี้เนี่ยเขาให้ครับสองแสนแล้วครับพี่น้องนะครับ งัวงามครับพัน ถือว่าเป็นพันธุ์ที่เขานิยมครับพี่น้องนะครับเพราะว่า หนุ่มวังหินเนี่ยครับ กำลังปรับปรุงสายพันธุ์อยู่ครับพี่น้องนะครับ อ่าก็ถือว่า สีสวยงามครับเป็นที่ต้องการของตลาดนะครับ หนุ่มวังหินมือนี้ได้ สีนะครับนี่กำลัง ตั้งท้องอยู่กับอีกหนึ่งครับ นะ คอยดูคอยชมนะครับ ว่าจะได้หลายขนาดไหนครับบรรยากาศสีแรงๆครับพี่น้องนะครับ นะหนุ่มวังหินก็จะ เอาวัวเขาข้อครับ หลังจากนี้ก็จะไป กูหอมนะครับในช่วงเย็นครับพี่น้องครับ นี่ก็จะเอาผลเขาคอครับ บรรยากาศยามเย็นครับ ทุ่งนานะครับอีสานวังหินนะครับอินดี้นะครับ หนุ่มวังหินก็ อยู่นี่แหละครับกับพ่อครับสองคนครับ อยู่เฮือนอีกหลังหนึ่งก็จะมีแม่ครับ เราอยู่นะครับ วันนี้ก็เอางัวเขาคอกนะครับพี่น้องนะครับ ครับหลังจากหนุ่มวังหินนะครับ ปลูกไปได้นะครับตอนนี้ก็กระเทียมเริ่มแล้วครับ เริ่มสิใกล้ฤดูนะครับเก็บเกี่ยวแล้วครับ นะก็ถือว่า ต้นใหญ่พอสมควรครับพี่น้อง นี่ครับ ถือว่าหัวเป็นโอเคครับ หลังจากนี้ก็จะประมาณหนึ่งสัปดาห์ครับกว่าๆครับพี่น้อง ก็สามารถกู้ได้ครับ นะในระหว่างที่ กู้ก็จะ หนุ่มวังหินก็จะ มาสาธิตให้พี่น้องเบิ้งนะครับมาเบิ้งผลผลิตนะครับหลังจากปลูกกระเทียมนะครับ ไปจำนวนนะครับหนึ่งไร่ นะครับ ว่าจะได้ผลผลิตนะครับ มากหน่อยเพียงใดนะครับ คอยดูคอยชมครับ ก็ถือว่า ใกล้แล้วครับใกล้ถึงฤดูเก็บเกี่ยวแล้วพี่น้องนะครับ นี่ครับ ใบเพิ่นก็จะออก เหลืองนะครับ นะหรือว่าเป็นช่วงที่เพิ่น ทายโอนสีลงหัวนะครับพี่น้อง นะครับช่วงนี้ก็ถือว่า บรรยากาศนะครับยามเย็นนะครับ นี่ครับอากาศสีเย็นนะครับพี่น้อง นะครับก็ถือว่า ได้ หลายพอสมควรครับ นะหลายตันนะครับพี่น้อง นะครับหัวก็ถือว่าผ่านนะครับ นะ ก็ถือว่า ได้ผลผลิตนะครับค่อนข้าง ดีพอสมควรครับพี่น้องนะครับ นะต้นจังซี่ก็ถือว่าพอดีครับ ใหญ่แห้งยาวแห้งก็บ่คือเด้อพี่น้องนะครับหัวเพิ่นก็จะบ่อุดมสมบูรณ์ครับ นะ นี่ครับ เสมอต้นเสมอปลายนะครับ นะก็ถือว่า ได้ สภาพที่โอเคครับ ถือว่า เป็นหัวแล้วพี่น้องนะครับ เริ่มใส่การได้ครับ นะ ถือว่าเพิ่นแตกนะครับแตกหัวแตก กอดีนะครับก็ถือว่าผ่านครับพี่น้อง นะครับ ตรงนี้เพิ่นก็จะบ่ค่อยต้องการน้ำปานใดครับ นะบ่ค่อยต้องการน้ำปานใด นี่ก็ถือว่า ผลผลิตนะครับนี่จำนวนหนึ่งไร่นะครับพี่น้องนะครับ หนึ่งไร่สิได้มาจากตันก็คอยดูคอยส้มนะครับ บรรยากาศยามเย็นนะครับพี่น้องนะครับ ถือว่า ปลูก ในนานี่เพิ่นก็ ปลูกได้ปีหนึ่งหนึ่งเทื่อครับพี่น้องนะครับ กระเทียมนี่ปลูกได้หนึ่งหนึ่งเทื่อครับจะบ่คือ ผักอื่นได้ครับจะบ่คือ หอมครับเกิดหอมนี่เพิ่นปลูกได้ หลายเทื่อครับ นะปลูก ต้นก็ได้ปลูก เป็นหัวก็ได้ปลูก ไข่นะครับก็ได้ครับ นี่ครับ ถือว่าโอเคครับ มาตรฐานเลยครับพี่น้องนะครับ อีกประมาณหนึ่งสัปดาห์นะครับหนึ่งสัปดาห์นะครับ ประมาณกลางเดือน นะครับกลางเดือน ก็จะเก็บเกี่ยวได้แล้วนะครับก็ถือว่า ได้ผลผลิตนะครับเขาลอยข้ออ่อนครับพี่น้อง นี่ครับ โอ้นะครับ หนุ่มวังหินดึงหาครับผมนี่ครับ ก็ถือว่า นี่ครับ ผลผลิตเปิ้นนะครับ นี่ครับพี่น้องนะครับหนึ่งหนุ่มวังหินนะครับดึงลุดครับพี่น้อง นะครับว่าจะโซ่ให้พี่น้องเบิ้งนะครับว่าหัวมันใหญ่ขนาดใดนะครับ นี่ครับ นี่ครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับ ก็ถือว่าผ่านครับพี่น้องนะครับอีกหนึ่งสัปดาห์กู้ได้ครับพี่น้องรอข้อมันอ่อนนะครับก็ถือว่ากระเทียม ปีนี้ ประสบความสำเร็จครับพี่น้องนะครับ ผ่านเลยครับผม ครับ คลิปนี้ก็คงจะฝากพี่น้องนะครับไว้เพียงเท่านี้แหละครับพี่น้องนะครับนี่ครับ ก็ถือว่า ได้ ผลผลิตนะครับ หัวใหญ่อยู่ครับพี่น้องนะครับพอสมควรครับ นะครับจำนวนหนึ่งไร่นะครับบรรยากาศสีเย็นนะครับ มืดค่ำมืดตื่นตานะครับ นะ ถือว่า ผลผลิต ได้ตามนะครับเป้าหมายนะครับ พี่น้องส้มคลิปนะครับของหนุ่มวังหินเรื่อยๆนี่ทำตามหนุ่มวังหินนะครับก็จะประสบความสำเร็จนะครับคือหนุ่มวังหิน นะครับที่ทำให้ดูนะครับสาธิตตั้งแต่ต้นนะครับเริ่มแรกนะครับ การทำนะครับกับบ่ มากมายหลายขั้นตอนนะครับแต่ว่าวิธีการดูแลใจใส่นะครับก็จะทำให้นะครับประสบความสำเร็จนะครับ จังใดก็ฝากพี่น้องนะครับเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับหนุ่มวังหินนะครับเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจนะครับ นะ บรรยากาศเย็นๆจังสิครับสำหรับคลิปนี้นะครับหนุ่มวังหินกะ ฝากพี่น้องนะครับไว้เพียงเท่านี้นะครับคลิปหน้านะครับพอกันไหมนะครับสวัสดีครับผม